สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นุชมาแนะนำค่ะ กาแฟปนันชิตาค่ะ เป็นกาแฟที่นุชดื่มทุกๆเช้านะคะ ดื่มเองเห็นผลนะคะ ถึงได้มาแนะนำต่อนะคะ กาแฟตัวนี้นะคะ น้ำตาลคอเลสเตอรอลแล้วก็ไขมันทรานส์นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นกาแฟที่ทำให้เรา firm นะคะ ช่วยทำให้เราถ่ายคล่องด้วยนะคะ ใครที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ พร้อมกับสุขภาพดีขึ้นนะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยค่ะ แค่จิบเบาๆก็เพรียวได้นะคะ เพราะว่ากาแฟตัวนี้นะคะมี L-Carnitine นะคะ ที่จะช่วยให้ระบบเผาผลาญของเรานะคะ เผาผลาญได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ถ่ายทานแล้วก็ไม่ทำให้ท้องผูกนะคะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งซองเล็กๆตัวนี้นะคะ มีแค่ หกสิบ แคลเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ นุชดื่มค่อยๆดื่มผ่านมานะคะ ร่างกายก็ดีขึ้นนะคะ น้ำหนักก็เริ่มลดลงนะคะ แล้วก็กระชับสัดส่วนได้มากขึ้นค่ะ ใครที่อยาก เอล เอส นะคะ แนะนำเลยนะคะ กาแฟปนันชิตาค่ะ ช่วยได้ค่ะ สนใจนะคะ ก็ทักนุชมานะคะ หนึ่งกล่องมี สิบ ซองค่ะ ราคา สองร้อยสี่สิบห้า บาท ถ้า สาม กล่องนะคะ เรามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ หากสนใจก็ทักนุชมาได้เลยค่ะ